ข่าวไวๆ ไวขนาดนั้นอยู่
หนังเสื้อชั้นไทยลีกที่อะไร ได้ได้ไง
ตามที่หายแล้วมึงไงอุ้ม
โอ้โห เอาดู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 ตัวอย่างนะดูตัวอย่าง สามสี่ เอากลุ่มแรกดูนะเล่นยังไง ว่างมา ไปก่อนเดียวก่อนเดียว หยุด ครับนัดที่แล้วจริงๆแล้วในต้องแบ่งเป็นสามส่วนครับสามส่วนสามอย่างแรกก็คือเรื่องของเชฟนะเด็กๆทำได้ดีครับช่วงแนวรุกแล้วก็แนวรับนะครับทำกันได้ดีนะครับ ส่วนที่สองคือการครอบครองบอลนะครับตรงนี้ยังทำได้ไม่ดีนะครับขาดขาดเกินเด็กเกรงไปหน่อยนะครับ แต่แล้วก็ส่วนที่สามก็การจบนะครับการจบทำสกอร์ถือว่าเราค่อนข้างคมนะครับมีโอกาสถึงจะไม่มากนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคครับผม ความพร้อมของแมตช์อาทิตย์นี้ครับที่ที่เราดูทางนครนายกนะครับเล่นนะสไตล์การเล่นเนี่ยบอลสั้นเร็วนะครับบอลสั้นเร็วนะครับแล้วก็มีการจับกันบ้านนะครับอีกสามวันเราคิดว่าเราน่าจะพร้อมครับเพราะว่าตอนนี้เป็นแนวแนวทางที่ที่ดีนะสภาพความฟิตของนักบอลก็ตอนนี้เราคงสภาพนะครับ น้องๆทำได้ดีแล้วก็สภาพถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เรื่องของกำลังใจ
โอ้แน่นอนครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับแล้วก็ถือว่า เป็นอีกนัดหนึ่งครับนัดที่ผ่านมาครับประทับใจมากครับเพราะว่ามีแฟนบอลเข้ามาล้นหลามนะครับแล้วก็มาเชียร์ให้กำลังใจนักฟุตบอลตลอดเวลาครับทำให้น้องๆที่จากเกรง แล้วสักพักเขาก็กลับมาเล่นเกมของเขาได้เพราะว่านี่ครับกำลังใจครับผม อาทิตย์นี้เราก็หวังที่สามแต้มในบ้านครับถ้าเราอยากขึ้นไปสู่ ลีกดิวิชั่นวันนะครับเราต้องเก็บในบ้านให้ได้สามแต้มทุกนัดนะครับแต่แล้วก็อย่างอื่นก็อยู่ที่ ปัจจัยองค์ประกอบไปหลายอย่างครับผม
อาทิตย์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานหนักอีก อีกอีกนัดหนึ่งนะครับสำหรับสุโขทัยนะครับ เพราะว่า ต้องเปิดบ้านต้อนรับทีมอย่างนครนายกนะครับ ซึ่งทีมนครนายกเนี่ยก็มีดาวรุ่งแล้วก็ นักเตะ เยาวชนของเมืองทอง เอส ซี จี เนี่ย เยอะเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็เป็นทีมที่แบบ เล่นกัน เล่นกันได้ได้แบบ ยังไงครับคือแบบเขาเล่นด้วยกันมานานก็น่าจะมีความเข้าใจในทีมอะไรเงี้ยน่าจะเยอะแล้วก็ แล้วก็ เป็นทีมเด็กครับก็คือเรื่องของพละกำลังอะไรเงี้ยก็น่าก็น่ากลัวอะไรเงี้ยครับแต่ในส่วนของสุโขทัยก็มีการ อย่างของพวกเราเนี่ยก็มีการเตรียมตัวที่ดีนะครับก็คือว่าเรา มีการฝึกซ้อมที่หนักนะครับแล้วก็ มีการศึกษาคู่แข่งอะไรเงี้ยอาทิตย์นี้นะครับที่จะเจอกับนครนายกก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับก็อยากเชิญชวนแฟนบอลสุโขทัยนะครับมาให้กำลังใจทีมสุโขทัยกันเยอะๆแล้วก็ คิดว่า นัดนี้น่าจะเป็นเกมที่ดีแล้วก็สนุกนะครับก็อยากจะให้เป็นกำลังใจ กันกันเยอะๆครับ
ก็ตอนนี้ความพร้อมของทีมก็ ประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกคนก็ตั้งใจซ้อมกันเต็มที่ แล้วก็ได้กำลังใจจากแมตช์ที่แล้วก็ที่สามารถเก็บชัยชนะจาก อุดรธานีได้ที่ตอนนี้คือขวัญกำลังใจของเราก็ เต็มที่มากครับผม